เดิน
อ้าว
ไม่ได้อย่างนั้นไอ้ควาย
เก็บของเก็บของเว้ยของเต็มมาของเต็มเฮีย ไอ้สัตว์ จะเอาอันนี้ อ้าวจัดของไม่ได้เลย ง่ายๆนะคืออะไรวะง่ายๆ โอ้ย โอ้โห
ไปเลย
จากที่เราได้ โดนไปครั้งนึงแล้ว ซอมบี้หัวควยสัตว์
<laughs>
มันไปแล้ว
มีการขู่เล็กน้อย
มันไปแล้วอ่ะมันไปแล้ว
เอาเลยเป๊ปมั่นใจตัวเอง
มันไปยังไงวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตัดเสียง
จะไปไงอ่ะ จะไปไง
เอาเลย
โอ้ โอ้โอ้ มันไปไม่ได้
เริ่มได้
สักอันหนึ่งแล้วกัน โห ใครแม่งทำวะเนี่ย
ดีเลย
โอ้ยเกือบตกเส
ชาตินี้เสร็จมาวะ เข้าไปเลย เข้าไปเลย
เย้เสร็จแล้วเออ
ไปมึง round two
ไหวไหม
เอาเลย
ดีไปก่อนเลย ไปก่อนเลยมึงอ่ะ เยี่ยม ค่อนข้างจะหน้าตาดี ว้าวของดีจริงๆอาหาร <laughs> ไหวไหม ไม่ไหว อุ้ยเหี้ย ชอบแบบ เออ โอ้ฟัก <laughs> มีคนเห็นอะไรไหม เอ้าอะไรวะมึงเปลี่ยนมาเมื่อกี้ มึงเปลี่ยนกันใช่ไหม พอพอพอ โอ้ อ่ะ โอ้ เริ่มได้แล้ว ฮะโอ้โอ้ ต้องเราเรียกผู้ชายอะ ผู้ชายต้องเดินไป เดินไปยังไงวะ โอ้ fuck you game นี่ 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 เฮ้หนทางสว่าง หนทางสว่างมันก็ เป็นเม่นแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเป็นเม่นเลย
สอนไม่ได้
ที่หมายโอ้ fuck ทำอะไรกู ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้ หืม หืม หืมเงียบเออ ไปได้แล้ว เอ้ย
เจ้ โอเคครับก็เทคสุดท้ายกันนะผมโอเคเทคสุดท้ายนี่ก็ไม่ต้องบอกว่าจะเป็นอะไรฮะโอเค กูนี่แหละ
อะ
เจ็บมันเอ้ยแหลกกว่ามึง โอเคผมขอ ตัดต่อกันมึงอะแหลก
โอ้
โอเคครับผมก็เริ่มไปได้เลยอย่ามันเกิดได้เปรียบมันเกิดได้เปรียบมันเกิดได้เปรียบ มันเกิดได้เปรียบมันเกิดได้เปรียบมันเกิดได้เปรียบ ไอ้เป๊ปจะโกงดิเป๊ปเป๊ปโกงเป๊ปเป๊ปโกงเป๊ป ตกไปเป๊ปอย่า ไม่เป็นไร
พี่ต้องเอาใหม่ใช่ไหม
ผมให้แก้มือโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เป๊ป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 ค่อยคุยกันเป๊ป
เดี๋ยวนะ
ค่อยคุยกันค่อยคุยกันเป๊ปค่อยคุยกันเป๊ปเป๊ปไอ้ มึงไปดาวอังคารเป๊ป ไอ้เป๊ปกูลืมกินเป๊ป เป๊ปไอ้เปิ้ลเป๊ปไอ้เปิ้ลเป๊ปไอ้เปิ้ลเป๊ป
โอ้ยวันนี้จะจบกันไหมเนี่ย
คงจะจบไปชาติชาติหน้า บอกเลย เป๊ปกลัวจริงครับเป๊ป กลัวจริงครับเป๊ปกลัวจริงครับเป๊ป จริงแล้วกลัวจริงแล้ว เกมแพ้คนไม่แพ้เว้ย เกมแพ้คนไม่แพ้เว้ย ยอมไหม
ไม่
ยอมไหม
ยอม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 
ยอมไหม
โอ้ยยอมเลย
ยอมไหม ยอมไหม
ยอมเอาเหี้ยยอมเลย
ยอมไหม อ๋อยอมโอเคครับผมบ๊ายบาย
Ugbem.